ตัวละครคาเปล่ากดรับไปเลยปุ๊บ กดตกลงครับผมเรียบร้อยรับตัวละครคาเปล่าเรียบร้อย ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับกิจกรรมสายฟรีนะครับตัวละครฟรีๆถาวรก็อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสามารถรับได้ยกเซิร์ฟนะครับสามารถรับได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับได้ถาวรหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับได้รับกันทุกคนใครที่ไม่ล็อกอินเข้าวันนี้บอกเลยว่าโคตรพลาดนะครับวันเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับกิจกรรมล็อกอินรับตัวละครฟรีๆนั่นเองนะครับก่อนจะไปดูกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง brees Channel กันด้วยนะครับแล้วก็พี่มี stream นะครับทางเพจ brees Channel นะครับอย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะครับพี่มีกิจกรรมแจกเพชรด้วยในเพจนะครับอย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะครับผมโอเคนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่ขอพามาอัปเดตในส่วนกิจกรรมนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดกันก่อนเลยนะครับอย่างแรกก็จะเป็นนะครับกิจกรรมคำอวยพรคืนก่อนคริสต์มาสนั่นเองครับเป็นกิจกรรม top up นะครับผมนะเติมเพชรครบ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรรับนะครับเคียวไปเลยนะครับนี่เป็นเคียวตัวนี้เลยนะครับสวยๆใหญ่ๆเลยนะครับเวลาถือก็จะประมาณนี้นี่โคตรเท่นะครับเคียวใหม่เป็นเคียวคริสต์มาสนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะสำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่แล้วก็อีกอันนึงนะครับที่พลาดไม่ได้เหมือนกันนะก็จะเป็นตู้สุ่มแปดที่การันตีไอเทมนั่นเองนะครับผมก็จะมีในส่วนท่าทางนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่อันนี้เป็นไม่ใช่ท่าทางเนี่ยมันแถมท่าทางมาด้วยนะครับได้รับสองอันเลยเป็นท่าทางเปิดตัวนะครับพร้อมกับนะครับผมนี่สกายวิงนั่นเองนะครับบอกเลยว่าเท่จัดจัดนะครับเท่จัดจัดก็จะให้เราเนี่ยเลือกออกสองอย่างนะครับพี่ขอเลือกออกอันนี้แล้วกันนะครับปั๊บทีนี้ก็จะให้สุ่มนะครับผมพี่ก็มีหมดแล้วนะครับแล้วก็จะมีชุดนี้กลับมาด้วยนะครับนี่เป็น เป็นเซต จอมพลซานต้านั่นเองนะครับประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่เหมือนกันนะครับเป็นกงล้อนะครับผมกงล้อมหัศจรรย์นั่นเองนะครับก็จะมีในส่วนอ่าเดี๋ยวพี่เข้ามาก่อนมี skin ปืนนะครับมี skin ปืนแล้วก็ในส่วนชุดใหม่นะครับ skin ปืน เอ็ม พี ไฟว์ นะครับผมนะที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับทำไมเข้าไม่ได้วะเนี่ยโอเคไม่เป็นไรนะครับก็ดูรูปประมาณนี้ก็ได้นะครับผมนะอ่าก็จะเป็น skin ปืน เอ็ม พี ไฟว์ สีม่วงนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนชุดใหม่สีม่วงตรงนี้เลยนะครับกิจกรรมนี้มีถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้นั่นเองนะครับประมาณนี้แหละสำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับตัวละครฟรีๆรับยังไงนะครับไป เราไปดูกันเลยนะครับผม โอเคนะครับมาเดี๋ยวพี่พากดเข้าไปรับในส่วนตัวละครกันเลยนะครับก็อัปเดตเข้ามาในส่วนปฏิทินนะครับรับ กิจกรรมสายฟรีนั่นเองนะครับนี่ในส่วนตรงนี้เลยนะครับคริสต์มาสนั่นเองนะครับเรากดเข้าไปที่ตรงนี้นี่นะครับก็คือจะสามารถเลือกได้ทุกตัวเลยนะครับยกเว้นตัวละครที่ collab กับ Free Fire นั่นเองจะไม่มีนะครับพวกอโลกพวกโคโน่นะครับผมนะแต่ว่าตัวละครใหม่ๆเนี่ยบอกเลยว่ามีโคตรเยอะนะครับมีหงอคงด้วยนี่นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนดูดิตัวละครตัวนี้ด้วยนี่นะครับผม ดี บี นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนตัวละครใหม่นี่นะครับผมลีออนนะครับใครยังไม่มีนะครับผมกดรับฟรีได้เลยนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยนี่มาโลนะครับโอ้โหตัวละครใหม่ๆเพียบเลย นะครับแต่พี่แนะนำให้ไปดูในส่วนตัวละครเราก่อนนะครับว่าเราไม่มีตัวไหนบ้างนะครับเดี๋ยวจะ ซ้ำนั่นเองนะครับของพี่ไม่มีในส่วนตัวละครดาชามีสเตฟี่คาเพล่านะครับลอล่าชานี่นั่นเองแล้วก็โจต้าเป็นตัวละคร collab นั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่ขอเป็นตัวละครผู้หญิงแล้วกันเนาะนะครับผมเอาเป็นคาเพล่าแล้วกันนะเพราะว่าพี่ยังไม่มีเนาะมาเดี๋ยวพี่ขอไปรับเลยแล้วกันนะครับในส่วนนี้คาเพล่าอยู่ไหนเอ่ย คาเพล่าคาเพล่าอันนี้สเตฟฟี่หรือเปล่า อันนี้ชานินะครับผมอันนี้สเตฟฟี่นี่ไงนะครับที่พี่ยังไม่มีนะครับผมอันนี้คาเพล่าปะโอเคคาเพล่าพี่ขอรับเลยแล้วกันครับตัวละครคาเพล่ากดรับไปเลยปุ๊บ กดตกลงครับผมเรียบร้อยรับตัวละครคาเพล่าเรียบร้อยได้ถาวรเลยนะครับย้ำว่าได้ถาวรยกเซิร์ฟเลยรีบๆมากดรับกันด้วย นะครับผมนะกิจกรรมนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับ login รับฟรีวันเดียวเท่านั้นนะครับช้าอดนะครับนี่คาเพล่าพี่มาไปที่เรียบร้อยไหนไปเช็คดูดิมาหรือยังเอ่ยนะครับอ่ะเข้ามาเช็คดูในส่วนตัวละคร มาหรือยัง อ่ะมาแล้วตัวละครคาเพล่าอยู่ไหนเอ่ย คาเพล่าคาเพล่าพี่หาก่อนนะ ไหนวะ นี่ไงมาแล้วนี่เลเวลหนึ่งด้วยนะครับผมเรียบร้อยแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับสำหรับสายฟรีก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้นี่นะครับผมเขาดาวข้ามปีรับไอเทมฟรีนั่นเองครับเป็นหน้ากากกับรูปปั้นนั่นเองนะ login ครบสี่วันรับไปเลยสองอย่างนี้ฟรีๆแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งที่พลาดไม่ได้นะครับนี่นี่นี่ กดเข้าไปเลยปุ๊บนี่นะครับขั้นตอนแรกเราต้องมากดรับสิทธิพิเศษก่อนนะครับน้องๆได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับมา เรามาลุ้นกันว่าพี่จะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับไป มาดูซิว่า จะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมปุ๊บ โอ้เหมือนเดิม เหมือนเดิมเหมือนกิจกรรมที่แล้วเลยได้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากันเลยนะครับก็จะมีชุดผู้หญิงนะครับนี่โคตรเท่นะครับชุดคริสต์มาสสีแดงนะครับแล้วก็จะมีชุดผู้ชายนะครับสลับถ้าเราจะเอาชุดผู้ชายเนี่ยคือสลับสิบเพชรนั่นเองนะครับส่วนเราอยากได้ชุดเนี่ยเราต้องซื้อของให้ครบนะครับห้าร้อยยี่สิบสี่เพชรนั่นเองนะครับใช่หรือเปล่าวะห้าร้อยเพชรหรือเปล่านะให้เต็มหลอดตรงนี้นะครับแล้วก็มาซื้อตรงนี้หรือเปล่านะครับผมประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าลดราคาเลยนะครับนี่หลากหลายเยอะแยะมากมายดูดิโอ้โหเยอะจัดๆนะครับเฮ้ยเดี๋ยวพี่ขอซื้อนี้ดีกว่าวะ ไหนวะกล่องอันนี้ เอ เค ของ เอ เค อ่ะเดี๋ยวดูก่อนมีปะ มีอันนี้ฟาดาเฟรมดาโก้อันนี้ละมั้ง น่าจะอันนี้แหละมาเดี๋ยวขอซื้อไว้สัก มาจำกัดสิบกล่องใช่ปะสิบกล่องเท่าไหร่ร้อยเจ็ดสิบมาเอาสิบกล่องเลยปั๊บเรียบร้อยเปิดอือหือเรียบร้อยเรียบร้อย เราไปดูกันดีกว่าว่าจะอัพได้หรือเปล่านะ อยู่ไหนเอ่ยอาวุธแล้วก็อัพเกรดปืนนั่นเองนะครับอันไหนวะอันนี้หรือเปล่า เฮ้ยอันนี้เลย ไป เลเวลสองโป้ง โอเคเลเวลสามได้ปะไม่ได้นะครับอันอื่นได้ปะ อันนี้เลเวลสองเอาได้ได้ไปเลเวลสอง นี่ ยู เอ็ม พี เลเวลสามได้ปะไม่ได้วะ โอเคก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับนะครับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ในส่วนกิจกรรมสายฟรีรับตัวละครฟรีๆยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับแล้วก็กิจกรรมหนึ่งก็จะเป็นร้านค้าลดราคานั่นเองนะครับใครได้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับในส่วนนี้เนาะเดี๋ยวพี่ขอกดรับในส่วนของรางวัล แทนก่อนนะครับนี่กดรับเรียบร้อยนะครับมีอะไรหรือเปล่านะอันนี้เป็นทัวร์นาเมนต์นี่นะครับ โอเคประมาณนี้ครับตอนนี้ clan พี่ขาดอีกหนึ่งคนนะครับใครที่อยากเคส test clan นะครับผมก็เจอกันทุกเย็นนะครับในเพจ brees Channel นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวพี่ขอกดรับของรางวัลที่ GM ส่งให้ก่อนนี่มีเพชรด้วยกดรับไปเลยเรียบร้อยมีบัตรสร้างห้องด้วยนะครับผมเอ้ยเพชรพี่จะหนึ่งแสนละนะครับต้องไปหาเวลาไปเติมละ นะครับผมแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งตัวนี้นี่เลยนี่เลยนะครับใครอยู่แถว ลานเซ็นทรัลเวิลด์นะครับสามารถร่วมสนุกได้เลยของฟรีเพียบมีทั้งโค้ดไอเทมนะครับในเกม Free Fire นะครับมีทั้งโทรศัพท์ iPhone นะครับ AirPods นะครับมีเสื้อนะครับผมมีตุ๊กตาต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับก็อย่าลืมเข้าไปร่วมสนุกกันด้วยนะครับที่ลานเซ็นทรัลเวิลด์นั่นเองตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมถึง สอง มกราคมกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็ประมาณนี้แหละสำหรับกิจกรรมในส่วนคลิปนี้นะครับผมใครที่ ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้พี่ขอ ห้าพัน ไลค์แล้วกันนะครับถ้าถึง ห้าพัน ไลค์พี่มีบัตร Garena แจกนะครับในแฟนเพจ brees Channel นะครับย้ำว่าครบ ห้าพัน ไลค์ภายใน หนึ่ง วันนะครับพี่มีบัตร Garena แจกฟรีๆเลยนะครับแล้วก็จะแจกในส่วนเพจ brees Channel กันด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็เร็วๆนี้พี่จะมาแจกในส่วนรหัส rare กันด้วยนะครับผมที่ TikTok นะครับฉลองครบ สี่แสน ผู้ติดตามนั่นเองที่พี่พูดไว้นะครับแจกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ไม่รู้ว่าวันไหนนะครับอาจจะเป็นช่วงปีใหม่ก็ได้นะครับแจกฉลองปีใหม่ไปเลยก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้ากันสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ